ดับจิต เรื่องเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่โรงพยาบาลนี้มีประวัติยาวนานเคยผ่านช่วงสงครามมาแล้วทำให้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณมากมายหนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องของห้องดับจิต มีตำนานเล่าว่าในช่วงสงครามมีผู้ป่วยเสียชีวิตจำนวนมากที่โรงพยาบาลแห่งนี้และวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นยังคงวงเวียนอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้องดับจิตซึ่งเป็นที่พักสุดท้ายของพวกเขาก่อนที่จะถูกส่งไปประกอบพิธีทางศาสนา เรื่องเล่านี้โด่งดังขึ้นอีกครั้งเมื่อหลายปีก่อนมีพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งชื่อลุงสมได้เล่าว่าเขาเคยเจอเหตุการณ์ประหลาดขณะปฏิบัติหน้าที่กะดึก คืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกหนักลมพัดแรงลุงสมเดินตรวจความเรียบร้อยตามปกติจนกระทั่งมาถึงหน้าห้องดับจิตซึ่งอยู่บริเวณชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาแผ่วๆมาจากในห้อง ลุงสมตกใจมากขนลุกซู่รีบหันไปมองที่ประตูห้องดับจิตซึ่งปิดสนิทไฟทางเดินก็กระพริบกระพริบเหมือนจะดับ สม สม เสียงเรียกนั้นดังขึ้น